ว่านรางจืดค่ะคุณผู้ชม วันนี้อาภรณ์ชาแนลค่ะ พาคุณผู้ชมมาชมดอกว่านรางจืดค่ะ หลังบ้านค่ะ เยอะมากๆค่ะ เห็นใบของว่านรางจืดไหมคะ มีประโยชน์มากๆค่ะ ก็คือ เป็นยาสมุนไพรพื้นบ้านใช้ ถอนพิษสารพิษในร่างกาย แล้วก็เวลาที่ทานอาหารแพ้อาหารอย่างเงี้ยค่ะ แพ้อาหาร คือใบมีประโยชน์มากมาย แล้วก็ ดอกก็สวยงามมากๆค่ะ ช่อเมื่อวานค่ะร่วงหล่นเต็มพื้นดินเลยค่ะ แล้วก็พอวันนี้วันใหม่ก็เขาก็แตก ออกดอก ดอกบานสะพรั่งออกมาอีกค่ะคุณผู้ชม สวยงามมากค่ะ ยังมีอีกนะคะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นใบของรางจืดค่ะ รางจืด แล้วก็นี่เลยค่ะคุณผู้ชม เยอะค่ะ เยอะมาก เพราะอยู่บนต้นมะเฟืองค่ะ อยู่บนต้นมะเฟือง แล้วก็นี่เลยค่ะคุณผู้ชม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วันนี้มี 5-6 ช่อค่ะคุณผู้ชม น่าจะเป็นพวงมากกว่า เรียกเป็นพวงมากกว่าค่ะ เนี่ยค่ะ เยอะมาก แล้วก็เนี่ยค่ะ ที่เขาเตรียมจะออกดอกมาใหม่ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ลักษณะนี้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าลักษณะที่เขาแตกพวงมาใหม่ๆเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ให้ดูใบค่ะ ใบที่ว่ามีประโยชน์มากๆ ต้มดื่มเป็นน้ำชาค่ะ ล้างสารพิษในร่างกาย แล้วก็ผู้ที่แพ้อาหารค่ะ ช่วยได้เยอะมากๆค่ะ ช่วยได้เยอะมากๆ แล้วอันนี้ก็คือดอกสวยๆค่ะ วันนี้มีดอกเยอะหลากหลายมาก หลากหลายมากคุณผู้ชม ก็คือหลายช่อเลยค่ะ เดี๋ยวนะจะให้ดูอีกมุมนึง จะได้เห็นเยอะๆค่ะ ให้ดูมุมนี้ค่ะ ก็คือจะเห็นนู่นแล้วก็ ทางโน้นค่ะ นู่นค่ะ สูงๆ ทางโน้น มุมนี้ได้เห็นหมดค่ะ มุมนี้ได้เห็นหมดเลย มุมนี้ได้ชมทั้ง ดอก ข้างล่างแล้วก็บนสุดนู่นนะคะ บนสุด วันนี้โชคดีมากค่ะ ได้ชมดอกว่านรางจืดแบบว่าออกดอกหลายช่อมากๆ ปกติก็ที่ถ่ายทำคลิปไปก็คือมีช่อเดียวอะไรประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชม อาภรณ์ชาแนลก็ถ่ายทำคลิปประมาณนั้น อันนี้มุมนี้ก็ได้เห็นครบนะคะ ทางนี้อีกสองช่อค่ะ น่าจะเรียกเป็นพวงมากกว่าเนาะเป็นพวงมากกว่า คุณผู้ชมก็คอมเมนต์ได้นะคะ เพราะว่า อาภรณ์ชาแนลเองก็เพิ่งจะได้ชมได้เห็น ปีที่แล้วกับปีนี้ค่ะ ก็คือก่อนหน้านั้นน่ะ คุณพ่อเขาจะตัดไม่ให้ยอดของเถาของเขาอะเลื้อยไปแบบ ไปที่อื่นก็คือ ฝั่งโน้นก็เพื่อนบ้าน ฝั่งโน้นก็เพื่อนบ้าน แต่พอมาณตอนนี้ก็คืออาภรณ์ชาแนลชอบปลูกต้นไม้มากก็ต้นนี้ก็เป็นต้นหม่อนค่ะ ต้นหม่อนหรือมัลเบอรี่นั่นแหละค่ะ แล้วก็มะละกอ แล้วก็มะเฟือง แล้วว่านรางจืดเขาก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็ไม่ได้ตัดแต่งกิ่ง ก็คือมีที่ให้เขา เกาะเนาะเขาเป็นพันไม้เลื้อยเนาะเขาก็จะมีต้นไม้สูงๆเขาก็จะมาเกาะแล้วก็อยู่ ทีนี้เขาก็เลยออกดอกค่ะ ออกดอกค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้กำลังทดลองอยู่ว่า ใช้เมล็ดแก่ๆเนี่ยค่ะ เพาะไว้ ถ้าเมล็ดแก่ๆเนี่ยเพาะเห็นผล อาภรณ์จะ เก็บเมล็ดแก่นี้ไว้แล้วก็จะ แจกคุณผู้ชมค่ะ แจกคุณผู้ชมที่ต้องการ ที่จะได้ ว่านรางจืดปลูกไว้ใช้ประจำบ้านเป็นยาสมุนไพรประจำบ้าน เพราะว่าที่ได้ใช้แน่ๆก็คือแพ้อาหาร แพ้ยาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ลมพิษที่ว่ามีผื่นคันขึ้นเต็มตัวอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้ใบ หลายๆใบหน่อยต้ม แล้ว อาบน้ำค่ะ เป็นน้ำอาบอะค่ะ ต้ม อุ่นๆแล้วก็นำมา อาบน้ำก็คืออาการ อะไรนะผดผื่นคันจะหายไปค่ะ แต่ที่อาภรณ์ชาแนลใช้แล้วเห็นผลก็คือใช้บ่อยๆก็คือ แพ้อาหารแพ้ยาค่ะ ยาที่กินเข้าไปนี่แหละค่ะแพ้ยาแล้วก็อาหารบางชนิด อาหารบางชนิดก็ แพ้ยาแล้วก็ ไม่กล้าพูดค่ะพูดไม่ได้เนาะเอาไว้เดี๋ยว ก็คือแพ้เครื่องดื่มอะเครื่องดื่มบางชนิดอะค่ะแต่พูดไม่ได้ก็คือมีอาการใจสั่น ดื่มเยอะไปแล้วก็มีอาการใจสั่นอย่างเงี้ยค่ะ อาภรณ์ชาแนลก็จะมาหลังบ้านเลยค่ะขออภัยนะคะเนี่ยค่ะก็จะใช้ใบประมาณเนี้ยค่ะ3ใบถึง5ใบแล้วก็ต้มดื่มเป็นน้ำชาค่ะเพราะดื่มง่ายไม่มีสีไม่มีกลิ่น แล้วก็รสชาติก็ไม่ได้มีปกติค่ะเหมือนเราดื่มน้ำชาค่ะดื่มง่ายค่ะ ดื่มเข้าไปประมาณสัก5นาทีอะไรอย่างเงี้ยอาการใจสั่น ก็จะหายไป เดี๋ยวจะทดลองเนี่ยค่ะ ทดลองนำเม็ดแก่ๆเนี่ยค่ะเพาะชำไว้ ถ้าเห็นผลก็จะเก็บไว้เยอะๆเพราะว่ามีเยอะค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ มีเยอะ ก็จะเก็บไว้แล้วก็ ถ้า เพื่อนๆหรือว่าคุณผู้ชมท่านใด ต้องการที่อยากจะมีปลูกติดบ้านไว้เพราะว่ามีเพื่อนๆมาคอมเมนต์บอกว่าปลูกใส่กระถางไว้ ปลูกใส่กระถางไว้กระถางใหญ่อะค่ะแล้วก็คอยตัดแต่ง ไม่ให้ยอดเขาแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะล่ามไปเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยตัดแต่ง แล้วก็ปักหลักไว้ให้เขาแบบว่าเลื้อยแล้วก็เกาะอาศัยแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าสวยงามมาก สวยงามมากก็คือเอาไว้ใช้ใบก็คือเป็นไม้พุ่มเลยค่ะเป็นไม้พุ่มเลยตัดแต่ง ก็คือนำไปปลูกในกระถางกระถางโตหน่อยอะไรประมาณเนี้ยคุณผู้ชมแล้วก็ มีหลักให้เขาหลักที่มั่นคงที่ไม่หักง่ายอะค่ะไม่หักง่าย ก็ให้เขาอาศัยอยู่ตรงนั้นแล้วก็คอยตัดแต่ง แต่ตรงนี้ก็คือขึ้นเองตามธรรมชาติเพราะว่า ตรงนี้เป็นที่นาเก่า คุณพ่อคุณแม่มาซื้อที่ดินตรงเนี้ยเพื่อที่จะปลูกบ้าน ปลูกบ้านใหม่ก็ประมาณ50กว่าปีแล้วค่ะตรงเนี้ยค่ะ50กว่าปีแล้วแล้วตรงนี้ก็คืออยู่ตรงเนี้ยเป็นมุมรั้วของบ้านตรงโน้นน่ะค่ะตอนแรกต้นเขาอยู่ตรงโน้น แล้วอาภรณ์มาปลูก ต้นมะเฟืองแล้วก็ต้นหม่อนตรงเนี้ยค่ะ เขาก็ตามมาเกาะอาศัยตรงเนี้ยค่ะ ตอนแรกก็คืออยู่มุมรั้วเลยค่ะคุณผู้ชมอยู่มุมรั้วเลยค่ะ วันนี้โชคดีเพราะว่ามีหลายดอกหลายช่อ ก็เลยถ่ายทำคลิปวิดีโอให้คุณผู้ชมได้ชมสวยๆงามๆค่ะดอกว่านรางจืดค่ะ อาภรณ์ชาแนลค่ะ